สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ ขึ้นมาเป็น7ไม้เนาะ The Empress นะคะ The Tower 10 ถ้วยนะคะ The Lover 2ไม้ค่ะ 6 ดาบ 6 เหรียญ 6 ไม้ และตามมาด้วย Eight of Swords โอเคค่ะสำหรับพลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนาะความสัมพันธ์กว่าจะลงตัวมาถึงวันเนี้ยมันก็ผ่านเรื่องราวอุปสรรคปัญหาต่างๆมาพอสมควรเนาะ เป็นเรื่องราวของ ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่เป็นคนคุยกันก็อาจจะมีคู่แข่งเยอะหรือ มันอาจจะเกิดจากความมีเสน่ห์ของชาวราศีเมถุนเองหรือว่าเป็นความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละค่ะที่มันทำให้เกิดปัญหาเกิดแบบประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเกิดขึ้นเนาะแต่มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ได้รับการปรับได้รับการจูนกันแล้วอะค่ะ ก็ ยังไงแล้วเขาเรียกอะไรมันเหมือนพลังงานโดดเด่นขึ้นมาว่าเขาเป็นคนที่ perfect สำหรับคุณอะเป็นคนที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าถูกชะตาตรงสเปคอยากไปต่อความสัมพันธ์เนี้ย ก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องราวที่กระทบกระทั่งกันบ้าง แล้วมันทำให้ อาจจะห่างๆกันไปอาจจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอาจจะหลุดปากบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันไปอะค่ะในหลายๆคู่เนาะแต่ก็มีการกลับมาคุยมีการกลับมาเคลียร์ใจอะค่ะ และอีกในหนึ่งเนาะเหมือนเขาคนเนี้ยผิดหวังอกหักเรื่องความรักมาเนาะแล้วมันก็เหมือนกับว่า ตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะจริงจังกับคุณแค่ไหนอะเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ ตัวชาวราศีเมถุนเองอะจริงจังแล้วล่ะแต่มันก็เหมือนกับ มีข้อที่เขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่เชื่อใจรู้สึกกังวลใจอยู่อะค่ะแต่พอสุดท้ายแล้วบอกเลยว่ายังไงแล้วเขาก็ตรงสเปคคุณมากๆเขาก็ยังเป็นคนที่คุณอยากที่จะไปต่ออยากที่จะ ให้โอกาสเขาอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เวลาหายโกรธแล้วมันก็เหมือนกับ ยังไงเราก็ยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ ในตรงนี้ค่ะต้องบอกเลยว่า ยังมีการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แต่มันอาจจะยังไม่ได้ราบรื่น 100% เนาะแต่ก็ถือว่าเปิดโอกาสตัวเองเปิดใจตัวเองแล้วก็ให้โอกาสกับเขาด้วยอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลา พิสูจน์รัก ระหว่างชาวเมถุนกับคนรักนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 10 เหรียญ Wheel of Fortune 10 ไม้ Nine of Wands นะคะ 8 เหรียญ 4 ไม้ The Fool ค่ะ 10 ดาบ 7 ดาบนะคะ และ Page of Cup โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของเขาเนาะ ก็ถ้าถือว่าตอนเนี้ยเขาก็เป็นช่วงเวลาที่สร้างเนื้อสร้างตัวแหละ เป็นช่วงเวลาที่เขาก็ทุ่มเทให้กับเรื่องงาน แล้วก็เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาที่เขาพัฒนาตัวเองอยู่อะ แต่ด้วยพลังงานแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าเขาก็อยากคบกับคุณแบบก้าวหน้า คบกับคุณแบบว่า มองไปถึงอนาคตร่วมกันนะเนาะ แต่ถ้าสำหรับความรู้สึกเขาแล้วอะ ระหว่างคุณกับเขาอะ ยังมีเรื่องราวที่ต้องปรับกันอีก ในหลายๆเรื่องเนาะ เพราะว่ามองว่ามันเหมือนกับ ในหลายๆอย่างที่มันขัดแย้งกันอยู่อะ เหมือนเขาอยากปรับนะ เขาอยากที่จะแก้ไข แต่บางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าที่จะ เอ่ยออกมาน่ะ แต่เหมือนเขาก็มีความกังวลอยู่ว่า จริงๆแล้วอะเขา ถ้าถามว่าเขามีใจให้คุณไหม เขาก็มีใจให้คุณนะ แต่อีกใจหนึ่งอะ เขาก็กลัวว่าเขาจะ ผิดหวัง กลัวว่าเขาจะไม่ได้แบบ สมหวังดังที่เขาคิดน่ะ ในตรงเนี้ยค่ะ เขามองถึงความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วนะ เขาอยากที่จะคบคุณแบบมั่นคง คบคุณแบบจริงจัง แต่ก็ยังแบบ เขาเรียกอะไร มันเหมือนอยากที่จะใช้เวลาที่จะศึกษาดูใจ ใช้เวลาที่จะเรียนรู้กันน่ะ ให้มันมั่นคงกว่านี้ แต่ถ้าถามว่าเขาอยู่กับคุณแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกสบายใจนะ เขารู้สึกว่าเขาคุยกับคุณได้ในหลายๆเรื่อง แต่ในเรื่องที่ยังขัดแย้งกันอยู่ในตรงนี้ เขาก็ไม่พูดมันออกมานะ ยังไงก็ต้องหาโอกาสที่จะเคลียร์ใจกันนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขา มีเรื่องเครียดๆเข้ามาเนาะในตรงนี้ที่สภาวะแวดล้อมรอบๆตัวเขาอะ มันเหมือนกับเรื่องของเวลาด้วยเขาอาจจะวุ่นวายยุ่งเหยิงกับเรื่องของงานเรื่องของการเทคแคร์ดูแลครอบครัวเนาะ พ่อแม่พี่น้องในตรงเนี้ยค่ะ ที่มันมีพลังขึ้นมา แล้วก็อีกในนึงก็เหมือนกับว่า ก็ยังอย่างที่บอกค่ะ มีหลายๆเรื่องที่เขายังขัดขัดกันอยู่กับชาวเมถุนเนาะ ก็ ถือว่าในความรู้สึกของเขาโดยรวมแล้วอ่ะ เขาจริงจังกับความสัมพันธ์นะ ต้องการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันเลยแหละ แต่ว่าณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ได้มั่นใจ 100% ว่า ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันจะไปได้ไกลแค่ไหนเขายังมีความกังวลใจอยู่แบบ ถามว่ามีใจไหมมีใจนะแล้วก็ต้องการที่จะจริงจังด้วยแต่มันยังมีหลายๆเรื่องที่ยังคงต้องปรับกันอยู่อะค่ะอย่างที่มิกะบอกไปแล้วเนาะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณทั้งเขาอะค่ะต้องศึกษานิสัยใจคอกันเรียนรู้กันแล้วก็เหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อนะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะสามเหรียญ Page of Wands King of Swords Queen of Swords 7เหรียญนะคะ5ไม้2ดาบ8ดาบ10ดาบนะคะ Queen of Pentacles โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ถือว่าได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบยาวๆเนาะแล้วก็ เหมือนกับ ต่างคนต่างจริงจังกับความสัมพันธ์อะเราก็มองไปถึงการแบบสร้างอนาคตร่วมกันแต่ถ้าถามว่า มันยังมีเรื่องราวที่จำเป็นปัญหาจะเป็นประเด็นอยู่ไหมก็ยังมีอยู่เนาะในตรงนี้ค่ะอาจจะมีหลายๆเรื่องหลายเหตุการณ์หลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณและเขาอะกลับไปนั่งทบทวนต่างคนต่างทบทวนเนาะว่าพร้อมที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหมหรือว่า เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับมีความกังวลใจมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ถ้าถามว่ามันไปต่อกันได้ไหมไปต่อกันได้เพราะพลังงานคู่ของคุณอะยังเป็นพลังงานของไพ่คู่ขึ้นมาอยู่เนาะ King of Swords Queen of Swords อะยังไงแล้วมัน ตัดกันยากในตรงนี้แต่มันก็เหมือนกับอย่างที่บอกค่ะพอเวลาที่มันมีเรื่องราวที่ขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นอะมันเหมือนทั้งคุณและเขาอะ ต่างคนต่างไม่พูดในสิ่งที่ มันเขาเรียกทำให้ขัดใจทำให้ไม่เข้าใจในตรงเนี้ยหรือว่าอยากที่จะ ไม่อยากให้เขาทำอะไรหรืออยากให้เขาปรับอะไรหรือเขาอยากให้คุณปรับอะไรอะแล้วมันไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์กันอะมันก็เหมือนกับมันอึดอัดมันรู้สึกว่าจะไปต่อไม่ไปต่อดีมันรู้สึกว่ามันไม่ได้อย่างใจไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง ในตรงเนี้ยที่มันมีพลังงานขึ้นมาค่ะเหมือนมานั่งคิดทบทวนว่าความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะอะไรเพราะว่าเรื่องที่จะปรับอ่ะมันไม่ได้ถูกปรับมันไม่ได้ถูกคุยกันจริงจังอ่ะ มันก็จะกลายเป็นปัญหาสะสมเพราะความที่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดหรือว่า เขาเรียกอะไรมันเหมือนกับ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความในใจในตรงเนี้ยในเรื่องที่อาจจะอยากให้ชาวราศีเมถุนปรับอ่ะมันก็เลยยังเป็นอะไรที่ทำให้คู่ของคุณมีประเด็นกันอยู่ มีเรื่องขัดอกขัดใจกันอยู่ในตรงเนี้ยค่ะที่มีพลังงานขึ้นมาเนาะ แต่ว่าถามว่ารักไหมรักนะแต่ว่ามันรู้สึกถึงความไม่มั่นใจรู้สึกว่า ควรไปต่อดีไหมในตรงนี้ค่ะด้วยพลังงานของไพ่ขึ้นมานะแต่ถ้าถามว่า <clears throat> ใจจริงลึกๆแล้วอ่ะต่างคนต่าง อยากที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันนี่แหละแต่มันก็ยังเหมือนกับ บางมุมที่ยังต้องปรับและไม่กล้าคุยกันมากกว่าในตรงนี้ค่ะที่มันมีโชว์ขึ้นมานะ อ่ะขอพลังงานของไพ่ค่ะ ว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้วระหว่างคุณกับเขา เป็นยังไงบ้างเอ่ยสุดท้ายแล้ว 9เหรียญค่ะ The Sun ค่ะ อ๋อ แล้วก็ The Hanged Man นะคะก็ ถ้าถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะดีขึ้นกว่านี้ไหมใช่ค่ะจะดีขึ้น มันจะสดใสขึ้นมันจะ รู้สึกว่าได้พัฒนาแล้วมันได้โตขึ้นอ่ะแต่ถ้า อะไรที่มันเคยขัดอกขัดใจอะไรที่เคยแบบค้างคาใจอ่ะมันจะได้ ปลดปล่อยอ่ะมันจะได้เขาเรียกอะไรมันเหมือนว่าสุดท้ายแล้วทั้งคุณและเขาอ่ะมันได้เคลียร์ใจสุดท้ายแล้วคู่ของคุณจะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่เป็นพลังงานบวกเนาะ โอเคค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่า ไม่สบายใจกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ มิกะจะขอเปิดพลังงานไพ่ให้1ใบนะคะ ถ้าตอนนี้ชาวเมถุนรู้สึกอึดอัดกับความรักความสัมพันธ์เนาะรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันไม่เข้าใจกันมันมีความไม่เข้าใจกันมันมีความแบบ กังวลใจไม่ชัดเจนมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอาจจะเหมือนกับ จมอยู่กับความทุกข์เนาะแล้วมันเหมือนกับว่า อาจจะรู้สึกเสียใจเศร้าใจอะแต่ก็ขอให้คุณแบบ ได้ปลดปล่อย อารมณ์ได้แบบว่า เรียก ปล่อยใจอะแล้วมันจะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นนะคะอะไรที่มันค้างคาอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจอะไรที่ทำให้คุณเสียใจถ้าต้องร้องไห้มันออกมาก็คือว่าต้องร้องให้มันสุดไปเลยแล้วจากนั้นคุณจะได้เริ่มต้นใหม่คุณจะได้นับหนึ่งใหม่หรือว่า มันจะทำให้คุณโล่งขึ้น ให้คุณแบบ เปิดใจอะแล้วก็ เหมือนกับว่าต้องกล้าพูดต้องกล้าที่จะคุยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะดีขึ้นค่ะมันจะทำให้คุณปลดล็อก ยังไงแล้วมิกะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ขอให้ความรักสมหวังเนาะแล้วขอให้อุปสรรคปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ